SJSK Gamer Presents เอ็งจะรีไม่รีฮะ มาผิดโหมดเนี่ย
มีแค่ตัวนี้ดิ
<laughs> ตอนนี้อยู่ผมนะครับ Whatta Fak Cash and Review นะมีผมกับน้องแจ๊บนะในโหมดมิดวอลเลดอมนะที่จริงเล่นมิดวอลใช่
<laughs>
จบเลย
จบเลย
ต้มเฮีย
ใครโดนอ่ะพี่อ่ะ
นี่ แจ๊บดึงมา เอามันเอามัน
สวัสดีครับพ่อ
กลัวมัน
ครับ
แม่พี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้อีกทีนึงอีกทีนึง หมุนได้ไหม หมุนได้ไหมเหี้ยตาย
เอาเหรอเอาเหรอ
หมุนหมุนหมุน
โอ้ยไม่ถึง
ไม่ดีกว่าเอาเหอะแจ๊บสวยสวยทีหนึ่งครับสกอร์2-2
<laughs> นึกว่าจะไม่ได้นะเมื่อกี้
ได้อยู่
โอ้โห
ดึงโหไม่โดนเลย
สงสัยจะดึงไม่เป็น <laughs> ดูฉากชื่อกันเลยเนี่ยดูโอ้ยอะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ตรงนิดหน่อย
ต้องนิดหน่อย
นิดหน่อย
เฮ้ยหน้าเด้าเนี่ยหน้าเด้าหน้าเด้า โอ้ผิดตัว
ตัวนี้ก็ได้
เอาเลยชกเลย
ตัวนี้ก็ได้
เออ
ตัวนี้ก็ได้
โอ้ยไม่ไหวแล้วตายละ ดูแลลูกเมียข้าด้วย
เฮ้ย โหดูดกูมา
ถ้าอย่างนี้ก็ว่า โอ้โห
เฮ้ย ทันปะหนามูล
ตัว
<laughs> บอกตรงอย่าบอกตรง
อะไรบอกตรงไหม
<laughs> โอ้
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จบเลยกู เฮ้ย บังกูอีก
ไปไหน
เอาเด้
เอ๊ะ
ตบตอนสุดท้ายเลยสวยว่ะชอบชอบ มึงนี่แม่นมาก เวลาดึงอ่ะวิ่งไปตีอ่ะกดไปตีมันอ่ะแล้วค่อยกดดึงอ่ะมันจะหันหน้าไปหาฮีโร่มันอ่ะ
มันดึงผ่านคลิปได้ครับไม่ต้องกลัว
เนี่ยหันหลังเหมือนหันหลังกดตีอ่ะ
เอาเลยตัวนี้
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องก็เอาไอ้ ยี่ดิโอ้ยตัว
Getting started.
ต่อดิ
ได้พี่ได้
ต่อดิ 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 ต่อดิ
โอ้โหโดน
ต่อดิ
เขียนก
จับจับต่อดิ
อะไรพี่ผมไปเฝ้าแล้ว
เอาไปเฝ้าโรงพยาบาลแล้วเหรอ บอกเตย ทีนึง หูไม่ได้วะ พ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่ม
ทำไมไม่ได้ทำไมบ่ได้
พ่อหนุ่มใจเย็นพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มออกกันพ่อหนุ่ม
อดใจไว้พ่อหนุ่มใจไว้
โดนเขาไปหา
ทำไมไม่ดึงมาก็ไม่เข้าใจ
จังไรมาก
อาการหนักแล้วเรา
มึนมึนเนาะมึน แชมเปี้ยน
เพราะใคร
ตัวเองเลย จบเลย
มูน
มูนจบเลยเฮียมูนได้เอามูนเกมพลิกเลย เอ้ยนั่นหลุด จัดดิ กลัวที่ไหนกลัวที่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยสักเจ็บ สักเจ็บ อีกเลยยับกลัวมัน เอ้ย สวย ไล่ไล่ไล่
อย่างไรอ่ะอื้อ มานี่เบย
เฮ้ย หน่วยวะ
ไปเอาไป
เชียตาย
ไม่เอาลืมดูดมาก็ดี
เฮียรอไปแก จับอย่ามาใกล้กู
เนาะไอ้นี่มันทำเป็นไหมเนี่ย
มูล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  มูลสวย สวย ไปไหนอะ ไปไหนอะ
Gets the double.
ไปไหนอะไปไหนอะฟันเรียบป่ะปอตรง
เจ้า
ปอตรงฟันเรียบป่ะบักตัง
ไฟเลี้ยว พี่เอาลุนไป
สวย
อะไรคือเปิดไฟเลี้ยวพี่ ไม่เข้าใจอ่ะ
เปิดไฟเลี้ยวนั่นเป็นของไอ้นั่นของไอ้เดโว
มุกคนแก่แล้วป่ะพี่
คนที่บวกเล่นบวกดัตเออย่าบอกเวลาตดอย่าบอกเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยว เฮ้ยโดนว่ะเฮ้ยรอบนี้โดนว่ะ
มันไม่มีคนตอน
ทีอย่างงี้แม่งโดนดิเซต ไปไหนอะ
ไปไหน
ไปไหนอะ
โอ้ยมันดิ
เอาหมดอะ วันนี้เอาหมดอะ โอ้ยเหี้ยตาย
เพลินเลยเพลินเลย น้องวงนี่เพลินเลยนะพี่บัก
มาดิมาบวกดิ
มาเนี่ยดึงเอานะให้ดึงเอาว่า
วอนเนี่ยวอนเนี่ยวอนเนี่ย โอ้โห ไปปรึกษาเลย
มานี่ตรงนี้แล้วกัน
โอ้ย
เปิดเขียว
หลบก่อนกู หลบก่อน ตัวหลังตัวหลังตัวหลัง
โอ้ thank you
นั่นน่ะตัวหลังเนี่ย
พี่เคลียร์หน่อยนะ
I'm just getting started.
ไอ้นี่อะไรกันมันเนี่ยฮะ
ได้ได้ โหจะขนาดนั้นแจ๊บ
ไม่ต้นนะ
จะขนาดนั้น
มันมือมันไปแล้วพี่
โรยไหม
มือมันไปแล้ว
โรยไหม
อุ้ย ซาเบตเมสนะหรือว่าขี้
ไม่ได้วะ ดีนายได้ไหม เอ็งไม่กลับเหรอโมนเอาเยี่ยได้ชิบหายออกแล้ว ออกแล้วพ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่ม ปัดใจไว้
แรง แรง
เอาเปล่าดึงเปล่า
ไอ้ยันโดนโอ้ยเหี้ยโดน สวยวะ สวย
Unstoppable! Boom goes the dynamite.
สวยสวยสวย
Choo-choo, mother.
No no ไม่เอาจ้ะ
ไม่เอา
ไม่เอาจะบอกตรง เฮียมูล
โอ้ พี่มันหาพี่แล้วน่ะ
เออ อย่าพึ่ง skill เอ้ยอย่าพึ่ง skill มึงอย่าพึ่ง skill
Bow before me. You and I are
เฮ้ย
สโกยกดรู้แล้วเอา
gonna be real good
เฮ้ย
เดี๋ยว
friends.
เฮ้ยตัวฟ้าเว้ยปล่อยตดวะ ทุกอย่าง เฮ้ย เฮ้ยเฮียระเบิด
ล่ะ
ระเบิดสิพี่วะ กูยิงเฮียดีกว่ากูยิงเฮียดีกว่า
อ่ะพี่บักเคลียร์เลย โอ้โหตาย
ไอ้เฮียกูตาย มึงตีตัวหนาไอ้อะ ป้อมยิงตัวนี้ได้ไหมเนี่ย เดมอนเดมอนเดมอนอีกทีนึงสวย
Gets the double.
ตีว่ะเดี๋ยวก่อนได้ของแล้ว เดี๋ยวโหดอีกดาบหนึ่ง นี่ก็ออกนั่นเลย เซเวตเมด แจ๊บหนึ่งไหมเนี่ย
ดูดีเว้ย
ได้อะได้อะบอกตรง
อีกแล้วเฮียเองนะ โอ้ไม่กลับ
ได้อะบอกตรง
ที
ดูมันดึงมึงดิแจ๊บ
ไม่หวาไม่เข้าใจเลยอืด
ไอ้เหี้ยเหี้ยจะตายจะตาย
ไม่ไหว
ตีดีกว่า
ขอแล้วกัน
ตีดีกว่าเหรอ อะไรมึง
Tasty!
อะไรมึงอีมุน
บุญ อีบุญ
อีมุน
อันนี้
อยู่ไหน
ที่อีกทีนึง
เอ้ยอย่าบอมปล่อยตีกูเดินหนีอ่ะ เอ้ย สวย
Just getting started. I make this look easy.
ดึงทำไมดึงทำไม
ดึงออกดิดึงกลับ
ใจเว้ย
โอ้โหนายยิงต่อกูตามดิ จัดให้มันหนัก
Choo choo, mother.
จัดให้มันหนักเอามัน
จัดมันให้มันหนักไอ้เหี้ยปล่อยตด ยิงตัวหลังเว้ยยิงตัวหลังเว้ยยิงตัวหลังเว้ย ยิงตัวหลังเว้ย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 
Nick. For you and I are gonna be
อู้จับจับ
เจ็บเอง
พี่ให้เต็มเต็ม
real good friends.
ฉันเจ็บเอง
พี่ให้
Tasty!
ฉันเจ็บเอง
เต็มเต็ม พี่ให้เต็มเต็มแบงวงแขน
I make this look easy.
ฉันขอเจ็บเอง
เฮ้ยมาเลยพี่
I want stop me.
ฉันขอเจ็บเองอีกทีนึง ทีนึง โอ้
I bet just
ย
Annihilation.
ฝักตัง
ไม่เป็นไรผมฆ่าตัวนี้
เจ็บพี่มอบรางวัลให้กับมึงเลย
แหม
แบงค์วงแขน
จะรับก็ได้แหละพี่
เจ็บขอเจ็บเอง เจ็บเองให้เจ็บแทนวะ
ขอเจ็บแท
อ๋อเจ็บแทนโอเคสวยสวย
น ใช่ปะ
Boom goes the dynamite. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เหนื่อยแน่แล้วเนี่ย
เฮีย
Time and time again.
เหนื่อย โอ้โหมันอันนี้ดึงโดนนะ
เฮ้ยเราต้องเอาป้อมแล้ววะ เฮ้ยเราต้องเอาป้อมแล้วเฮ้ย
ออกไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
ขอแล้วกัน
โอ้โหโอ้โห
ตี ตี อืดพี่วะเฮ้ยแมวมันแมว
โอ้ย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  โอ้ยปล่อยตดวะ เฮ้ยมีอะไรปะ
ไอ้ถึงนะฮะ
มีอะไรอีกปะเนี่ย บวกได้ไหมบวกได้ไหม
ตัดไป มานี่โอ้ยอืดอยู่
บวกได้ไหม
Here comes the conceit, folks.
บวกได้ไหม
เอฟเซน
บอกตรง
Well,
บอก ตรง
we all saw this coming.
บอกตร ง
We all saw this coming.
นี้คนนี้ยัง
You and I are gonna be.
บอกตร
We all saw this coming.
ง
เห็นผม เห็นใกล้ๆนะ
You and I are gonna be real good friends.
เลี้ยว กูดแฟน สุดยอดมากครับ
ตัวนี่ไง ไอ้มูนล่ะ
เอาเด้ เฮ้ยอันตีนะมึง
Well, we all saw this coming.
อีกแล้วครับสองรอบ
รอบสองแล้วเนี่ย
You and I are gonna be real good friends.
ดีนายดีนายไม่ได้
เลย โดน
เออเออ
อ่ะเก็บเองเลย
เอาแรงดิ
We all saw this coming.
แรงอะดิ
You and I are gonna be
Real good friend
real good friends. Has it ever occurred to you that I'm just you and
Real good friend ล่ะ
พี่จะเอาอีกนะ
I are gonna be real good friends?
เอาอีกนะ
The Hellborn has destroyed a Legion Tower. You that I'm just gonna be real annihilation.
มันด้วยเหี้ยบอกต้อง
มันจังเลยวะ
เรื่องที่24ครับสกอร์34-58หายใจแทบไม่ทันอะ
เฮ้ย ขอละกันนะเจี๊ย
ดึงมาได้ไหม มันมีวอล์กวะ
ขอรีเจนเต็มก่อน
เฮ้ย
เอ้า
อ้าวเฮ้ยโดน
โอ้ยโอ้โห
เจ๋งว่ะ บอกตรงเจ๋งว่ะ ได้
Choo choo, mother.
ไอ้นี่ซ่าเหรอซ่าเหรอ
เอาเฮ้ยบวกกันวะ
อะไรไม่ต้องเอาพี่หรอกน้องพี่ไม่อร่อยหรอกน้อง
มึงก็ได้วะ โห ต่อให้เลือดเต็มเลย ต่อให้เลือดเต็มเลย
อุ้ยเลือดมันเต็มนะโอ้ ย
You and I are gonna be real good
โอ้โหบัตรเบสพี่
เอ้า
friends.
เอาเลย
เอ้า
แลก
เอ้าจะดวลนะครับ
แลก
Getting started.
จะดวลนะครับ
Tasty!
ไหวเหรอ
หมุนพี่หมุน
เฮ้ยมูล เฮ้ย <laughs> รอดวะเห็นแม่
โชว์อ่ะพี่
ไม่ได้ดูข้างหลังเลย
ไม่เอา
เดี๋ยวพี่ออกอายเดี๋ยวพี่ออกอาย เดี๋ยวมึงเจ็บ เดี๋ยวมึงเจ็บ
ไป power อีกเหรอนี่เราเอาให้รักหน้าให้รักหน้า
ได้แล้วได้ซื้อได้แล้วแป๊บนึงรอผมแป๊บนึงรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวเอ็นเลยเดี๋ยวเอ็นเลย
ครับ เอาเอ็นเลยอ่ะ
เอ็นเลย ของควายแล้วตรงโอ้โห อ้าวอ้าวผิดงานป่ะเราอะ
เด้งสองดอก
แทงอย่างนั้น
ผิดงานป่ะเรา อะ
Choo choo, mother.
เฮ้ยเฮ้ย
ผิดงานป่ะเราอะ
สามตัว
ชกชก
ผิดงานป่ะเราอะผิดงานป่ะเราอะ ผิดงานป่ะ เรา
You and I are gonna be real good friends.
ผิด งานป่ะเรา
แพ้ โอ้
ไงดีวะ ไงดีวะดิ้นรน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  ยังไงดี ยังไงดี
ไปก่อนพี่ไปก่อน
หลบก่อนว่าเขาเรียกหลบก่อน
เฮ้ย
For me.
แล้วพระเอกมาแล้ว
ว่าเขาเรียกหลบก่อน
โอ้
I'll be here all day,
หลบก่อนแถวว่าเขาเรียกหลบ ก่อน
I make this
เฮ้ยพี่ผมเห็นได้กลิ่น
You and I are gonna be
อะไรตัวนึง
Good friend
real good friends. I bet you're starting to like it. You and I are gonna be
One two three four
เอาปะอันนี้เอาปะ
real good friends.
ได้ปะ
สนปะ
เฮ้ย เฮ้ย
Here comes the new speedboat. Choo
นี่แหละ
ลืมไม่ทราบ
choo. We all saw this coming.
ไอ้นี่ขอละ กันโอ้โหได้อีกอ่ะ
You and I are gonna be Hellborn has destroyed a Legion Tower.
เอเลยเอเลยเฮ้ยดึงเกมหน่อยพี่ว่าดึงเกมหน่อยให้โอกาสดึงเกมหน่อยให้โอกาสมันหน่อยให้โอกาสมันหน่อย
มีดึงเกมอีกอะ
ให้โอกาสหน่อยให้โอกาสหน่อย
ชีวการ
พีออยนะจายทิ้งละไอ้เหี้ยซื้อของใหญ่งั้นนี่วะ
ตาย
บัตเตอร์ฟลาย
ขี้
ขี้อ่ะ
แล้วเสียพี่ได้อย่างก็ได้
เออกลัวขี้นี่หนักเลยนะ
พี่ไหมโอไอไหมผมอะ
เออ แต่มันมองไม่เห็นอ่ะเวลาบวกอ่ะเวลาตัวอยู่ด้านหลังอ่ะจ๊บ
ผมเอาให้ อ๋อเดี๋ยวผมซื้ออีกแก่นก็ได้เดี๋ยวเก็บตังค์กัน
เออซื้อสองลูกเลย
นี่มันจะเอาเนี่ย มาพี่ลงมาเดี๋ยวผมจะอันตีแล้วเนี่ย
โอ้โหเวลสี่แล้ววะเฮ้ยมันเอาบ้านมึงแล้ววะเฮ้ย
อะไรพี่ลุยเลยโอ้เกาะเป็น
You and I to be real good
ล้านอ่ะเนี่ย เกาะ
We all saw this coming.
friend นะ
You and I are gonna be real good friends.
โอ้โหไม่ได้เว้ย สวยสวยสวย
ดีได้ มันสู้บันไดแล้ว
หนักอะของใหญ่อะนะ ใหญ่เยี่ยๆเลย ถ้าอายกูตกนี่มึงหนาวนะกูดูมเลยนะ
ดู
ขี้กระดอก 2,000 นะเดี๋ยวนะ
ขนาดนั้นเลยพี่
ใจเย็นยัง โอ้โห
Well, we all saw this coming.
เฮ้ย
ร้านน่ะเนื้อน่ะ
เฮ้ย
You and I are gonna be real good friends.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ ย เหรอวะ เออขิวก่อนได้ไหม ขิวก่อนได้ไหม
ฟอร์มมันน่ะ
Well,
ขิวก่อนได้ ไหม
we all saw this coming.
แรงเอาตรง
You and I are gonna be real good friends.
จับ เอา super creep เอา super creep
ใช่พี่โอ้โห ตีอย่าตีอย่าตีเบ็ดเมล
โอ้ยเยี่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 ย
เข้าเนื้อน่ะเข้าเนื้อเนี่ย
เต็มเต็มอะ หลบก่อน หาจังหวะอยู่
นี่จังหวะนี้แหละ โอ้โหมันตี
โอ้ยอันตีเว้ย หัวมึงอะ
Gotcha.
ล้มไอ้เหี้ยอันตีล้มอะ
No.
โอ้ยเหี้ยได้วะเหี้ย
มาผมออกไงพี่ออกนี่
โอ้ยเหี้ยการแล้วนะ skill สองก็มียังเข้าอยู่เนาะ เซ็งจุง
มามีไอแล้ว
เฮ้ยอายกูตกเออมันก็ออกอยู่แล้วล่ะ
พี่ก็ชี้เลย
ชี้แล้ว
ไอ้ดับทองใช่ป่ะแล้วแต่พี่
เนี่ยเลย ดาบเขียวเอ้ยธนูเขียว
อ๋อ
วิงโบ ป่ะเราเองได้แล้วป่ะ
ป่ะลุยดีกว่า
ป่ะป่ะ ยับใจเย็นยับโดนแล้วมึง
อะไรน้อง
เฮ้ยใจเย็นยับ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 
ไม่ถ่ายเดือดเยอะ
หนักหนัก
เดี๋ยวผมดูด โอ้โหโชคทีเดียวตาย ก็จะเก่งมัน
มันถ้าจะเก่งขนาดนั้นน่ะนะ
You and I are gonna be
ถ้าจะเก่งขนาดนั้นน่ะนะ
Choo choo, mother.
ไม่ต่ำกว่า 3 ตัว
You and I are gonna be real save you.
คิวเป็นร้อยแล้วไม่เนี่ย
สัก40ว่ะให้เดานะยังไม่ได้เปิดดู
หรือพันร้อย
ยังไม่ได้เปิดดูสกอร์เลยฮะ เท่าไหร่วะ
เอา super creep ไป
46หยุดแบ้
super creep ไปพี่
super creep ดีกว่าวะ super creep super creep เออ super creep มันตีโหดว่ะ หมดยังเนี่ยมึงเนี่ย
เอาละมูลเอาเหรอไอ้
เออหมดแล้วเนี่ย
เอกด้วยเจ็ดเด้เจ็ดเด้
เอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ย เอ้ย เออเออเออสโล
Yeah.
บอกตรง
บอก
super creep super creep
ไปคลิป
super creep <laughs> อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
ก็ช่วยผมตีดิ โอ้ดูดิดูคนนี้
<laughs> มานาพี่หมดอะไรเงี้ย
Barracks has been destroyed.
โอ้ยเยอะ อ่ะอ่ะอ่ะ
Bow before me.
อ่ะอ่ะอ่ะหายเลยอ่ะตัวแทงอ่ะหายเลยอ่ะ
You and I
อุ่นน้ำเป็นเสีย
are gonna be real
เลือดแม่งเขียวโดนกูขี้ดิหายเลย
โอ้
จบไปกับสกอร์102-47ในโหมด Mid War Random นะก็ที่จริงก็ขอเขารีแล้วนะเขาไม่รีก็จัดไปนะครับเต็มเหนียวไปเลยนะ
ไป
ก็สกอร์ตามนี้นะ ตามนี้เลย รอไปจะ50นะอีกตัวหนึง
อยู่
คิวหนักชิบหายอ่ะแจ๊บ say hi คุณผู้ชมดิ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ